ครับวันนี้เราก็จะไม่ได้มาแคสหรอกวันนี้เราก็จะมาประจานเด็กนะ เด็กที่อ้างว่าเป็นเว็บตัวจริงนะครับพี่เว็บนะครับ ในคลิปของน้องคนนี้นะครับ อะไร วาแชอะไร channel นี่แหละ เนี่ยมันมีพี่เว็บเนี่ยกูโตกว่ามึงอีกไอเด็กหน้าโง่ไอควายมึงมาด่าเขาทำไมไอเด็กผู้หญิง ดูเข้าไปดูเนี่ยคนติดตามเนี่ยเออ คนติดตามเก้าคนและดู ดู ดู เว็บคุง เว็บคุง วี วี เอฟ เว็บคุงเนี่ย เนี่ยช่องนี้ไม่มีเนื้อหาใดๆเออไม่มี เนี่ย เนี่ย มีคนกดติดตามแค่เก้าคนเองเออ คนนี้บอกเลย เหี้ยมากไปก๊อปช่องคนอื่นเหมือนสกิททีวีตัวปลอมเนี่ย เออ เดี๋ยว ถ้าใครมีไลน์หรือมีเฟซพี่เว็บ ส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูได้เลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวปลอมไง เนี่ยไปก๊อปภาพเขามา เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นตัวจริงนะ ป่าเนี่ย ไม่ก๊อปแล้วเอ้ไม่ ไม่อันนี้หรอก นี่เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูเลย วี วี เอฟ เนี่ยเว็บคุง อันนี้ตัวจริง เนี่ยตัวจริงจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยตัวจริงจะเป็นอย่างนี้ ติดตามถึงเจ็ดแสนอาจจะมีเสียงรบกวนอยู่นิด เออ ดูดูมาดูตัวปลอมมาดูตัวปลอม เออ หน้าด้านมากเลยคนเนี่ย ไปก๊อปช่องเขามาเหมือนสกิททีวีตัวปลอมเนี่ย เออบอกเลยคนนี้มาก ก็ขอขอขอบคุณ คลิป คลิปน้องเขานะครับ คลิป คลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณ
อ้าวก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
ขอขอบคุณมากเลย
วันนี้อยู่กับผมนะครับ ลูกว่านะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับ พี่คนนี้นะครับเขาบอกว่าฝากถึงคนที่ด่าพี่ชิคกี้พายนะครับ ผมจะมาพูดคุยกับเขาแบบกวนๆครับอาจมีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ
เนี่ย เนี่ยเว็บตัวปลอมเนี่ยมีคนกดไลค์ให้เนี่ย กดเนี่ยเลยนี่ เว็บ เว็บตัวปลอมมันไม่มี ติด ติดถูกข้างหน้าแล้ว ก็มีคนติดตามแค่แปดแปด อืม ก็จริงนะ เก้าด้วยซ้ำ เว็บคง เว็บ เว็บ วี วี เอฟ เว็บคง พี่เว็บ เนี่ย ดู ไม่รู้ว่ามีคน ไม่รู้ว่ามีคนด่า เอ้ยไม่รู้ว่าพี่เว็บ เว็บตัวปลอมเนี่ย มา ด่า ด่าหรือพูดคุยกับเขาทาง YouTube หลายรอบ เรามาดูกัน อืม เด็กอย่างนี้ไม่เอาไปทำตามนะครับ เพราะว่ามัน มาก เนี่ย มีแต่คนด่าตรงนั้น พ่อมีตา โอ้ย บอกเลยเว็บตัวปลอมเนี่ย ถ้าเป็น ถ้า ถ้าเป็นตัวจริงก็ คอมเมนต์จะเป็นอย่างนี้ คอมเมนต์จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย ถ้าเป็นของ เอลเกตสตูดิโอเนี่ย เนี่ย จะมีคนมาคอมเมนต์ด้วย ด้วยว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม
เอาล่ะ สุซังเป็ดได้บอกไว้ว่าการจะเข้าไปในตึกนี้ต้องระวังตัวให้มากๆเพราะยามในนี้เป็นผู้หญิง และเป็นมวย เฮ้มวยโค้กหรือเปล่านะ
เนี่ย เซตบิงเนี่ย ก็มี
หืมโอ้โหไม่นะ
นี่เรามาดูความแน่ใจ
Dick Tucker, the easily aroused secret agent.
นั่นไง มาวิจารณ์อีกคนและแซดบิงตัวปลอม อืม
โอเคเมื่อเราชิงไฟล์มาได้แล้วให้พบที่จุดนัดพบบนเนินเขานานนม
อันนี้คือวิธีดูจริง ดู ดู
เออนานนมจะว่าไปก็ไม่ได้เจอเลขาตั้งนานนม
อันนี้อันนี้คนดังที่ทำ อันนี้ไอ
โน้ตตกขึ้นไปกองแน่ๆเลย
ไอปฐมผีอะไรพวกนี้ ถ้า ถ้าอยากดูว่าเป็นตัวจริงก็เข้าไป
โอ้ไม่นะ
นี่
Dick Tucker, the easily aroused secret agent.
แกแนบเนียนและมีแบบแผนในการขโมยแปลนงานสร้างมิสไซล์ของฉันได้ดีมากเลยนะแต่แกไม่ได้วางแผนให้ตัวเองเอาตัวรอดจากการขโมยในครั้งนี้เลยนะ
เนี่ยอันนี้ก็คือสอนวิธีดูนะ เออเด็กสมัยนี้เขาเอาแบบตามนักแคสเกมอ่ะ
ลา
เออ บอกเลยเด็กสมัยนี้ มากเลย ไม่ได้ด่าทุกคนนะ ด่าทุกคนแบบที่ก๊อปปี้ช่องเขานู้นมา ช่องนี้มา เดี๋ยวเรามาดู กันว่ามีใครมาก๊อปปี้ ของพี่เขาบ้าง อืม เนี่ย มีคนมาปลอมตัวสองคน เนี่ยทุกคนเขาคิดช่องตัวเองหมด เนี่ย อย่างช่องผม mes doog ov tv ก็คิดเอง เออ อันนี้เป็นตัวอย่างเลยนะ ตัวอย่างที่แย่มาก จะดูออกได้ยังไง ให้คุณเข้าไปคลิปไหนก็ได้คลิปหนึ่ง โอ้ สงสัยมันคงน่าจะไม่มีให้ผมดูอีกแล้ว อืม ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละกัน วันนี้แค่มาวิจารณ์เด็ก แค่นี้ โอเค บาย คลิปนี้ไม่ทำ intro อย่าลืมกระทืบไลค์ กระทืบ subscribe กูฆ่าพ่อมึงเหรอเออ